สวัสดีครับ ผมครูเอกนะครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีการนะครับในการดูแลสุขอนามัยเบื้องต้นนะครับสำหรับ เรื่องที่เราจะมารู้จักกันวันนี้ก็คือเรื่องของแผลกดทับนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักแผลกดทับกันก่อนนะครับว่าคืออะไร แผลกดทับนะครับก็เกิดจากการได้รับบาดเจ็บนะครับบริเวณผิวหนังหรือบริเวณเนื้อเยื่อนะครับที่เกิดจากแรงกดทับผิวหนังเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ เกิดแผลกดทับนะครับ ก็เกิดจาก อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ได้รับแรงกดเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเกิดบริเวณผิวหนังนะครับ บริเวณที่หุ้มกระดูกนะครับ อย่างเช่น ส้นเท้า ข้อเท้า สะโพก หรือแม้แต่กระดูกก้นกบนะครับ และก็ส่วนมากนะครับก็จะเกิดกับเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพนะครับ ที่ประสบปัญหา ต่อการเคลื่อนไหวนะครับ หรือการปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ก็จะต้องนอนอยู่บนเตียง หรือว่าอยู่บนรถเข็นเป็นเวลานานนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะให้เกิดแผลกดทับป้องกันนะครับ แผลกดทับง่ายๆนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับก็คือรักษาความสะอาดของผิวหนังนะครับ อาบน้ำเช็ดตัวนะครับ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับ เพื่อให้ผิวนะครับ สะอาดนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอาการผิวแห้งนะครับ แตกให้ทาโลชั่นนะครับ เพื่อให้ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื้นนะครับ ถ้าเกิด รอยบุ๋มนะครับ บริเวณที่ถูกกดทับนะครับ แต่ยังไม่เกิดแผลนะครับ ให้ช่วยเลือดให้ไหลเวียนดีขึ้น ควรที่จะมามีการ นวดนะครับ บริเวณรอยบุ๋มนะครับ ก็สามารถช่วยบรรเทาได้ และที่สำคัญนะครับ ก็คือการหมั่นเปลี่ยนท่านอนนะครับ ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆนะครับ ช่วยให้ แรงกดบริเวณเนื้อเยื่อนั้นนะครับ นานจนเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เกิดแผลกดทับได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงบริเวณจุดที่ข้อต่อหรือกระดูกนะครับ ที่สัมผัสกับพื้นนะครับ เสี่ยงต่อการเกิด แผลกดทับนะครับ เราควรที่จะใช้หมอนรองนะครับ บริเวณ ที่ อาจจะเกิดแผลกดทับนะครับ ถ้าไม่มีหมอนนะครับ ก็สามารถใช้ผ้านะครับ พับแล้วก็รองในบริเวณส่วนนั้นได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่นั่งรถเข็นนะครับ ก็ควรที่จะมามีการขยับตัวนะครับ ขึ้นลงทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ในขณะนั่งเก้าอี้รถเข็นนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการปรับเปลี่ยนนะครับผ้าปูที่นอนนะครับ ให้แห้งสะอาดนะครับ แล้วก็เรียบตึงอยู่เสมอนะครับ ก็จะสามารถช่วยบรรเทาได้นะครับ ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการดูแลสุขอนามัยเบื้องต้นการป้องกันนะครับ ในเรื่องของแผลกดทับนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปทำเองได้ที่บ้านนะครับ หากท่านใดที่ลืมวิธีการนะครับ คุณครูเอกก็จะมีสื่อนะครับ ในการป้องกันดูแลแผลกดทับนะครับ จัดทำเป็นรูปภาพประกอบนะครับสำหรับกลัวผู้ปกครองท่านใดที่จะลืมขั้นตอนไปนะครับ แล้วก็สามารถโหลดได้นะครับ ภายใต้ด้านล่างนี้นะครับ ใน QR code ด้านล่างนี้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเอกก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ